สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้อยู่กันไหนเนาะเนี่ยครับแบบ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านทีดีโฟนค่ะ ร้านมือถือของชาวอำเภอโนนสูงค่ะ
ใช่ร้านนี้เพื่อชาวอำเภอโนนสูงโดยเฉพาะครับมีบริการ
ซื้อขายแลกเทิร์นผ่อนมีครบเลยค่ะ
ตั้งแต่ใช่
ครับมีอยู่จักร้านครับ
ใช่
มีถ้าในอำเภอโนนสูงมีสองร้านค่ะ มีตรงนี้
ตรงนี้
แล้ว
ใช่
แล้วก็ไอ้ตรงขามนี่ครับดูตรงขามครับหันหน้ามาดูนี
ก็ฝั่งตรงข้าม ใช่
่
ใช่
ตรงขามกันเลยครับนี่
ใช่
อยู่ใกล้กับอะไรครับนี่
ร้านจะอยู่ใกล้กับเทศบาลโนนสูงค่ะ
นี่ครับจะอยู่ใกล้เทศบาลโนนสูง
ใช่
หาไม่ยากค่ะ ก็คือปักหมุดมาเทศบาลโนนสูงก็ได้ มาปุ๊บสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลย
ใช่
สรุปประเด็นครับมีอะไรบ้างนะมี
อ่าที่ร้านนะคะก็จะมีบริการซื้อรับซื้อนะคะ
ครับ รับซื้อ
แล้วก็ขายมือถือแบรนด์ชั้นนำนะคะ Oppo Vivo Samsung iPhone iPad มีครบเลยค่ะ แล้วก็มีบริการผ่อนด้วยทั้งแบบเช็คเครดิตแล้วก็ไม่เช็คเครดิต
ใช่
ถ้าแบบเช็คเครดิตก็ดาวน์เริ่มต้น0 บาทค่ะ
มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
ใช่
ใช่มีทั้งมือหนึ่งมือสองใช่ดอกเบี้ยถูกมาก
ใช่ไหม มีดอกเบี้ยถูกมาก
ดอกเบี้ย 1%ค่ะ
ใช่
เปอร์เซ็นต์เดียว
ใช่ค่ะดอกเบี้ย1%ก็คือ
ใช่
อืม
ผ่อนได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีถึง 65 ปีค่ะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เบ็ดเสร็จรับเครื่องไม่เกิน 10 นาทีค่ะ
เหรอ
ใช่แป๊บ
ใช่
10 นาทีเองแป๊บเดียว
เดียว
ใช่
ใช่แป๊บเดียว
โอเคเดี๋ยว
ใช่ครับที่สำคัญบางรุ่นคือผ่อนหลักร้อยด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูใช่ครับเดี๋ยวจะพา
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดู
โอ้อันนี้
หลายๆรุ่นเลยค่ะ
ร้านทำไมสวยจังล่ะ จะไม่กล้าเข้ารู้สึกมันแบบ
ครับ
OR ดูมันอลังการ
โอ้ตั้งใจ
ไม่แพงนะคะ
การสั่ง
ตั้งใจบรรจงทำเพื่อคนโนนสูงโดยเฉพาะราคาเริ่มต้นหลักร้อย
ใช่
จริงอ่ะ
ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพเข้าได้
ของแท้ของแท้
ใช่ครับ
มีกฎด้วยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลยเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนี่ก็มาดูทีหลังสวยอันนี้ร้านใหม่
ใช่
ได้ได้
เปิดได้ที่จังถึงที่จัง
อ๋ออีก2 วันนะคะ
2 วัน
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ใช่
นะอันนี้อันเก่าอันนี้เปิดได้นานยัง
อันนี้เปิดมาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ใช่
ใช่
โอ้ลูกค้า
เยอะเลยค่ะทั้งอำเภอใกล้เคียงก็มาที่นี่ค่ะเพราะ
เยอะ
ใช่
ว่าผ่อนง่ายค่ะ
เออเจ้าของชื่ออะไรชื่อน้อง
ก็
ครูโดมครับครูโดม
เป็นครูศรีธนี
ใช่ครับเป็นครูศรีธานี
อันนี้
ชื่อตาค่ะ
เจตา
เจตาเจตาใช่ครับ
ค่ะ
เจตาเป็นแฟนกัน
ใช่ ใช่เป็นภรรยาภรรยาใช่
สามีภรรยา โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนร้านเปิดเก่าร้านเปิดเก่าไปดูครับไปดูครับ
โอเคได้ครับเชิญเลยครับ ด้านนี้เลยครับ
อันนี้ตลาดเนาะ
ใช่ครับฝั่งนี้เป็นตลาดครับเราจะอยู่ถ้าเกิดโนนสูงหนึ่งอ่ะจะตรงข้ามกับห้างทองเต็มโชคเลย
อ๋อ
ใช่จุดสังเกตง่ายๆเลยใช่ครับ
ครับโอเคครับไปดูครับ แตนเดี๋ยวนี่อะไรเดือที่ต่อนี่อะไร
อันนี้ ใช่อันนี้คือเบอร์ติดต่อครับเบอร์ติดต่อของทางร้าน
เบอร์ ศูนย์อะไรนะ
0964204065 ใช่ครับสาขาโนนสูง
โอเค โอเคไปกันเลยครับ
ใช่โอเคเชิญเข้ามาเลย ครับ อันนี้จะเป็นร้านแรกที่เราทำ ใช่สาขาหนึ่งของโนนสูงที่ทำนะครับก็จะมีทั้งบริการขายทั้งแบบเงินสดแล้วก็เงินผ่อนอันนี้คือเป็นแบรนด์ชั้นนำที่เราลงทั้งนั้นเลยตั้งแต่ Oppo
ไปดูดิมีอะไรบ้างโอ้ Oppo
ใช่ Oppo A5X
A5X
Vivo
บางรุ่นลดได้อีก
ใช่ Oppo Vivo Samsung
ซัมซุง
ใช่ ฝั่งนี้ถูกมากครับ ฝั่งนี้ราคาดีมาก ถูกมาก
อันนี้
ๆ Realme
เรียวมี
Redmi ใช่ครับ
เอสมี่
ใช่ ก็รุ่นปุ่มกดก็มีนะครับ เอาไว้ให้ใช่
จริงอะ
เนี่ยด้านนี้เลยครับ ขออนุญาต นี่ อันนี้
333310ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้รุ่นปุ่มกดครับ
ปุ่มกด790ค่ะอาจารย์
เอาเลย
ใช่
ใช่ ถูกมาก
ราคาลดได้อีกค่ะราคาลดจากป้ายได้อีก
ไอ้ปุ่มกดนี่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะอาจารย์ก็
ใช่ไหม
เราใช่
จะเหมาะกับแม่ๆที่แบบอายุมากแล้วอะไรเงี้ยเขาก็
โทรเข้ารับสายคนแก่ใช่คนแก่ยายๆอย่างเงี้ยนะครับโทรเข้ารับสายง่ายๆเลยบางทีตาไม่ดี
โลคอลรับสายอย่างเดียว อืม
ใช่
กดปึ๊บกดเลขหนึ่งมันพูดเลยเลขหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่อย่างนั้นเลย
ถ้าเครื่องที่ร้านนะคะพวกนี้จะ2,000กว่าบาทแต่ว่าเป็นเครื่องประกันศูนย์1 ปีที่ร้านจะไม่จำหน่ายเครื่องจีนแดงเครื่องก๊อปอะไรจะไม่มีค่ะคือ 2,000 กว่าบาทก็คือได้เครื่องแท้เลย
อืมเครื่องก๊อป เครื่องแท้เลย
ใช่เครื่องแท้ศูนย์
อันนี้ลงโปรแกรมยัง
อ่ามันจะมีโปรแกรมติดเครื่องอยู่แล้วค่ะบาง
อ๋อ
ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเราก็ดาวน์โหลดเอาค่ะ พวกนี้จะประกันศูนย์1
อ๋อ
ปีทั้งหมดเลย
ครับนอกจากนั้นยังมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ
อันซับ นี่อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ของแท้เลยครับเนี่ย
ฝั่งนี้จะเป็น iOS มีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง
iOS คือพูดง่ายๆคือพวก
iPhone iPad
iPhone
ใช่
iPhone ที่เป็นรูป Apple เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ตระกูล Apple เนาะ
ใช่ตระกูล Apple ครับ
แล้ว
ก็สามารถเอาเครื่องเก่ามา turn เครื่องใหม่ได้ เครื่องเก่าก็จะ
ใช่
หืม
รับซื้อ iPhone 11 ขึ้นไปใช่
อะไรนะ
เอาเครื่องเก่ามา turn เป็นส่วนลดเครื่องใหม่ได้
ใช่ ใช่
ใช่
เอาเลย
ใช่
ใช่
หรือจะเอาเครื่องเก่ามาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ก็ได้ค่ะก็คือเอาทอนเงินกลับไปได้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
มาขายเครื่องเก่าก็ได้
ใช่มาขายเครื่องเก่าแล้วก็ได้เงินทอนกลับไปอะไรอย่างนี้แล้วแต่ลูกค้า
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าอืม
ใช่
อันนี้ก็
ประมาณนี้
สำหรับนักเรียนเนี่ยค่ะประมาณ
ก็ อ๋อมีนักเรียนนะนี่
ก็ iPad อะค่ะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ iPad ถือว่าสำคัญมากค่ะ ก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันค่ะ
ผ่อนในเพชรตั้งน้อย
ใช่
อืม
iPad iPhone ผ่อนได้หมดเลย
อันนี้ก็เปิดมา1 ปีเอาฟังนี้แล้วครับเนี่ยมีอะไร accessory
นี่จะเป็นอุปกรณ์ accessory ค่ะร้อยเดียวค่ะอาจารย์
ราคาเริ่มต้น100ได้ฟิล์มคุณภาพดีเลยครับ
ฮะ
อย่างดีเลยเนี่ย
อันนี้เพื่อใส่ใส่
ก็ฟิล์มก็ครอบคลุมตั้งแต่ Android แล้วก็
มีครบรุ่นเลย
iPhone มีครบรุ่น นอกจากนั้นยังมีเลนส์กล้องนี่กันเลนส์กล้องครับ เอาไว้กันกระแทกกล้อง 100เดียว
นี่ก็ร้อยเดียวค่ะ
เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับคือ100เดียวทั้งหมดเลย
อ๋อ
ทั้งจริงๆก็ทั้งตู้อะค่ะอาจารย์ยกเว้นแถวบน
ทั้งตู้ ใช่แถวบนก็อาจจะเป็นของ
อ๋อ
rare item ใช่ครับพวกนี้ก็อาจจะมีราคา
อ๋อ ปากกาสูงนิดนึง
คุณภาพสูงใช่ พวกนี้ iPhone คุณภาพสูง
แต่ว่าก็ถูกกว่าในห้างอยู่แล้วค่ะ
ใช่
อืม ก็ถือก็ถือมีอุปกรณ์
มีครบ ใช่ครับ
เขาเรียกกันไอ้เขาเรียกเคส
ใช่ครับเคสกันกระแทก
เคส กันกระแทกแล้วก็ไอ้อะไร
พวกนี้ก็เป็นเคสใช่ครับพวกเคสแล้วก็ฟิล์มใช่ราคาเริ่มต้น100ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฟิล์ม ฟิล์ม อืม
ราคาถูกมาก
ค่ะ
แอร์เย็นฉ่ำ
อ่ะถ้าเกิดกรณี ผ่อนยังไงบ้างมีสาขาในแบบ
ก็ ผ่อนนะคะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะร้านจะทำการเช็คเครดิตให้นะคะถ้าลูกค้าเครดิตผ่านก็สามารถวางเงินดาวน์แล้วก็รอรับเครื่องได้เลยรู้ผลภายใน5นาทีค่ะเสร็จสิ้นกระบวนการไม่เกิน10นาทีรับเครื่องกลับบ้าน
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในการวางเงินดาวน์
จริงๆมันดาวเริ่มต้นตั้งแต่0 บาทเลยค่ะ
ก็ได้บางรุ่นใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช่
มันแล้วแต่เครดิตลูกค้าค่ะถ้าบางคนเครื่อง40,000กว่าบาทก็มีฟรีดาวน์เหมือนกันค่ะถ้าลูกค้าเครดิตดีที่โนนสูงก็มีลูกค้าได้ดาวน์0
อ๋อ อืม
บาทไปหลายคนค่ะตัวจะเป็นตัว S25 Ultra เครื่อง40,000กว่าบาท
S25
ใช่ S25 Ultra ค่ะ
ฮะ
จริงๆค่ะอาจารย์สามารถลองใช่ค่ะ
ของจริง
ใช่
ประกันศูนย์หนึ่งปีสามารถลองเช็คได้ค่ะ
ใช่
เหรอ
ใช่
ใน S25
S25 Ultra ถ้าที่ร้านตอนนี้จะหมดค่ะถ้าตัว
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆตอนนี้จะมีเป็นตัว X 200 FE ตัวนี้ค่ะ
อืม
อันนี้ของอะไรซัมซุง
ใหม่ล่าสุดค่ะอันนี้จะเป็น vivo ค่ะ
อ๋อ vivo
ใหม่ล่าสุดเลยใช่
ใช่ตัวนี้ราคาเครื่องประมาณ25,000ดาวรับเครื่องแค่2,500ค่ะ
เรา2,500ดาว
ใช่
2,500
ค่ะ
ใช่เริ่มผ่อนได้สูงสุด24เดือน
แล้วก็ผ่อน
ใช่
ผ่อนหลั
24เดือน
กพันเนาะ
ถ้าราคาสูงก็อาจจะเป็นหลักพันแต่ว่าถ้าราคาแบบหมื่นกว่าบาทเลยก็จะแค่หลักร้อยต่อเดือนค่ะ
ใช่ ใช่
อื
ไม่แพง
ม
เริ่มที่300 500 600ค่ะเป็นเครื่อง
ใช่
ครับ
เปล่า
อืม
อันนี้ก็
ไม่ ใช่ไม่ติดล็อกอะไรทั้งนั้น
มีอะไรดีๆบอกอีกไหม
มี ชุดชาร์จอุปกรณ์ชุดชาร์จ
อะไรเอ่ย ของ
จากแบรนด์ชั้นนำ
ของก๊อปหรือของจริง
ของที่ร้านจะเป็นของที่มีมอกค่ะได้มาตรฐาน
ใช่
ของแท้ของแท้เลย
ใช่เป็นของแท้แบรนด์ชั้นนำครับ
ใช่
ยกตัวอย่างราคาสักหน่อย
ก็จะเริ่มต้นที่
ชาร์จเร็วไหมเออถาม
อะไรอะ
มีแบบชาร์จเร็วก็มี
มีค่ะชาร์จเร็วก็มี
ทั้งชาร์จเร็วและชาร์จธรรมดามีสองแบบ
ใช่ ค่ะ ถ้าชาร์จเร็วก็จะเริ่มที่390แต่ว่าถ้าธรรมดา
อ่ะอันไหนสีใสเลยนะสีดำ
มันจะเป็นพวก20วัตต์อะค่ะเดือนเนี้ยค่ะดูเนี้ยค่ะ
อืม
20 30วัตต์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ถ้าแบบเฉพาะสายธรรมดาก็เริ่มต้น100เดียวครับ
ใช่ค่ะ
เอามาหยิบมาดูที่100เดียวเนี่ย
สาย
ใช่เนี่ย
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นสาย
ใช่เฉพาะสาย ใช่ครับเริ่มต้นร้อยเดียวแต่ถ้าเกิด
ตัวนี้เฉพาะสาย
แต่
เป็นชุดแบบถูกๆก็เริ่มต้น190บาทถูกมากมาหยิบมาหน่อย190บาทตัวนี้
ใช่
อันนี้หัวด้วยใช่ไหมรวมหัว
ใช่ รวมหัวด้วย190บาทใช่
มีมอกค่ะ
ใช่แต่ถ้า
ได้
อืม
เกิดอยากได้
รับ
fast charge ชาร์จเร็วก็390บาท มีหมดเลยทั้ง
อ๋อสีดำ
Type C แล้วก็ Lightning มีหมดเลย
มีมอก
นี่มอก
อ๋อ
ใช่มอกแท้ค่ะที่ร้านจะขายเฉพาะตัวที่ได้รับมาตรฐานค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ถือว่า ตอนนี้ลูกค้าเราเปิดมาปีหนึ่งเป็นยังไงดึง
ลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าดาวถูกมากก็จะมีทั้งลูกค้าในพื้นที่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงก็เข้ามาที่นี่ค่ะ ใช่
อืม
ก็มีบางคนก็มาจากนู่นเนาะ ที่มายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ไมค์
ว่าพี่
ก็มา
ใช่พี่ไมค์ก็มา
ถามจริง
ใช่
จริง
ค่ะ
พี่ไมค์ก็มาครับมาทางนี้ในเมืองก็มี
ในเมืองก็มีค่ะในเมือง
อืม
ใช่
เข้ามาเอา iPhone ก็มี
ครับ
เหรอเออ
ใช่
อย่าง Android มันผ่อนถูกครับบางรุ่นผ่อนหลักร้อยนิดๆอ่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
ซัมซุงตัวถูกๆอ่ะ
อย่างถ้าสมมติว่าเป็น A06 Samsung เนี้ยค่ะผ่อนประมาณ200กว่าบาทต่อเดือน
อืม ใช่ต่อเดือนนะ200 กว่าบาทต่อเดือนใช่
อ๋อ
ใช่
มันถูกมากมันถูก
หรือถ้าเป็นตัวทั่วไปพวก Oppo Vivo พวกเนี้ยค่ะก็จะอยู่ประมาณ400-500
อืม
ถูกมาก
โอเคครับ
ดอกเบี้ย 1%
นี่ก็มา ร้านชื่อร้าน อะไร
TD Phone ครับ
ดิอะไรนะ
TD Phone ค่ะ
TD Phone
ที
ใช่
ภาษาไทยเนาะ
TD Phone
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
ทีดีโฟน
TD Phone
อ๋อ
TD Phone นี่เลยครับใช่
ใช่
อันนี้อยู่นนสูง
ใช่
มี จะถามยังไงล่ะ มีลูกค้าลูกขายส่วนมีคนมาซื้อเงินสดบ้างไหมครับ
โอ้ยลูกค้าเงินสดก็มีค่ะเพราะว่าที่ร้านราคาเงินสดเริ่ม2,000กว่าบาท
ใช่
จริงอะ
ใช่บ้านนี้เลย
ใช่
อ๋อเฉพาะพวกซี
พวก Infinix Spark Go
ซับ
ใช่
Redmi อะไรพวกนี้ 2,000กว่าบาท
อืมโอเคครับ
เนี่ยอย่างตัวเนี้ย
2,000
2,500
หรือซัมซุงก็เริ่ม2,000กว่าบาทค่ะ
ใช่
ใช่
สามอืมโอเคครับตัวนี้ก็ได้
ราคาถูกมากใช่ครับ
ร้านแรกร้าน
ร้าน
ใช่
หนึ่งอันนี้เปิดมาปีหนึ่งแล้ว
แรกครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นร้าน
ใช่ใช่ปี
เพราะ
แรกครับ
กว่า
นั้นก็ แจ้งว่าการค้าขายชาวบ้านก็ใช่อยู่
ใช่ค่ะใช่
จะพูดยังไงล่ะ มีการเคลื่อนไหวการใช้
ใช่ ค่ะ
รุ่นเก่าปั
ใช่
บเปลี่ยนไปเรื่อยให้ทันเหตุการณ์
ใช่ คือ ลูกค้าหลายคนมองว่าซ่อมไม่คุ้ม
ฮะ
ซ่อม 1,500 2,000เอามาดาวน์เครื่องใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันดอกเบี้ยน้อยใช่ลูกค้าจะมองแบบนี้มากกว่าซ่อมค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืมตอนนี้เดี๋ยวฝั่งนู้นครับครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับ อันนู้นปลานเปิดใหม่อีกร้านหนึ่งครับ เมื่อกี้เราดูร้านที่หนึ่งต่อไปร้านที่สองครับอยู่ตรง <laughs> ทำไมเลือกตรงข้ามกันหรือ
อยู่ไกลมาก ทีดีโฟนนอนโนน02ครับ
ที่หนึ่ง
<laughs> อยู่ไกลมาก
<laughs> อยู่ไกลมาก
ฝั่งตรงข้ามกัน
ฝั่งตรงข้ามกันครับ <laughs> อ๋ออันนี้ก็
ใช่ครับ คือบางทีลูกค้ามาเยอะๆหลายๆคนพร้อมกันเอาไม่ทัน แล้วก็ร้านมันแคบก็เลยเดี๋ยว
อ๋อ ก็มีลูกน้องอยู่เนาะจ้างพนักงานอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ครับมีลูกน้องอยู่ใช่ครับมีพนักงานอยู่ฝั่งนู้นลูกน้องพนักงานก็น่ารักครับ
ครับ
ฝั่งทางนู้นมันพื้นที่มันมีจำกัดเราก็เลยต้องขยายพื้นที่เพิ่มเพื่อให้ลูกค้าสบายมากยิ่งขึ้นในการมาใช้บริการใช่ครับฝั่งนี้ก็เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นาน
ครับ ครับ
ใช่เพิ่งเปิดมาได้วันสองวันเองครับ
ยังมีกลิ่นสีอยู่เลยครับ
ใช่ ยังมีกลิ่นใหม่เลยครับอาจารย์
<laughs> กลิ่นกลิ่นความ
ใช่กลิ่นใหม่เลย
อันนี้ก็
ฝั่งนี้ก็แนวสินค้าก็เหมือนกันแต่ฝั่งนี้จะเน้นเป็น Android โดยเฉพาะเลย
Android
ใช่ครับก็จะมีทั้ง
ตระกูล
Oppo Vivo Samsung Realme ด้านนี้ฮะ
มี
Realme Infinix
Infinite คืออะไร
ใช่ Infinix มันจะเป็นแบรนด์ที่เอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะวัยรุ่นชอบมากเพราะว่าราคาไม่แพง
เหรอโทรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ โทรได้
อ่ะแล้ว
โทรได้เล่นได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่า Infinix อะ
เม เมมมันเยอะได้ไงไม่ได้
ก็เยอะครับเยอะเหมือนกันเนี่ย Infinix ตัวเนี้ย
ไม่เคยได้ยินเพิ่งได้ยิน Infinite อ๋อ
คือมันดีมากมันจอลื่นครับรุ่นเนี้ยใช่วัยรุ่นโดยเฉพาะเด็กสีธานีนี่ชอบมาก Infinix ใช่
อืมอันนี้ผ่อนได้ใช่ไหม
Infinix Infinix ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวผ่อนมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ย Smart 10เนี่ยมันจะราคาถูกมาก ใช่
อืมราคาเต็มเท่าไหร่นะประมาณ
ตัวไหนนะครับ
Infinix
Infinix Smart 10
นี่เป็น Smart 10 2,000นิดๆ2,000กว่าบาท
Infinix ต่อ
ใช่
ละต่อเครื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ ราคาเงินสดประมาณ
ไม่ 2,000กว่าบาท
ใช่ค่ะ
แล้วลง อันนี้ลงโปรแกรมอะไรต่างๆเรียบร้อยยัง
ร้านสามารถทำให้ได้ค่ะ
ใช่
เครื่องคือเครื่องมือหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเปล่า
อ๋อ
มันจะยังไม่มีแอปอะไร
อืม
มันจะมีแค่แอปบางตัวที่ติดตั้งมา
อืม
ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเราสามารถสมัครโทรให้ดาวน์โหลดให้
ดาวน์โหลด ไม่มีปัญหา
ใช่ทำให้ได้ค่ะไม่คิดค่าบริการ
อ๋อ ไม่อันนี้ไม่แล้วพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็แล้วแต่เขาจะผูกบริษัทไหน
ใช่ค่ะ หรือสมัคร ที่ร้านก็ได้ที่ร้านก็มีซิมจำหน่าย
ซิมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะซิมก็ 49 บาทค่ะ
อืม
ซิมอยู่ด้านนี้เลยครับ
โอ้
ซิมก็49 บาทก็โปรรายเดือนก็เริ่มที่150 200ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นซิมของอะไรของ
มีครบเลยค่ะ
AS ของ
ทรูดีแท็
ใช่
ซิมพม่าก็มีค่ะ
ฮะ
อันนี้ซิมพม่าสำหรับพี่น้อง ที่มาทำงาน
ที่เป็นพม่า
ใช่
จริงๆอ่ะ
ค่ะข้อดีของอันนี้ก็คือเวลาโทรกลับบ้านก็คือจะ
<laughs> จริงเหรอ
ค่าถูกใช่ค่ะ
<laughs> เพิ่งรู้ซิมพม่าด้วย
ก็มีตอบโจทย์
ใช่ใช่ซิมพม่า
ใช่
มีอะไรเอ่ยครับนู่น
ใช่แต่ละแบรนด์เขาก็จะมีของแถมด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นของแถมของ
อ๋อ
ใช่
แบรนด์ค่ะก็คือ
อย่างดีเลยของรุ่น X 200 FE
อะไรเอ่ยอันนี้ไม่รู้จักคืออะไร
จะเป็น gift set ของแถม
เป็น
ใช่
ค่ะที่แบรนด์ให้มาเราก็จะแถมให้ลูกค้าค่ะตรงนี้
นี่ มาอยู่ข้างในไม่รู้คืออะไร
ก็จะแล้วแต่เขาให้ค่ะก็จะมีพวกเคสพวกฟิล์มอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่
อ๋อ
ค่ะ
เรียนมี
หรือถ้าของเรียลมีมันจะเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอใส่
อย่างดีเลยครับ
อย่างนี้ก็เป็นกระเป๋า
อันนี้ของแท้
ของ Oppo ค่ะ
โอ้ครับใช่
เลย
ค่ะก็คือ
กระเป๋าดีมาก
แถมให้เหมือนในศูนย์เลยค่ะ
ใช่เขาให้มายังไงเราก็ให้ลูกค้าไปอย่างนั้นเลยใช่ไม่
ให้ไปอย่างนั้น
อืม
หวงเลยของแถม ให้หมดเลย
อันนี้ก็ชุดชา
อันนี้ชาร์จเร็วไหมชาร์จธรรมดา
ใช่เป็นชุดชาร์จชาร์จเร็วครับพวกนี้
เท่าไหร่ 390
ใช่
อ๋ออันนี้ธรรมดาค่ะอาจารย์
แบบธรรมดาครับแบบธรรมดาอันนี้เริ่มต้น 190เองครับใช่ส่วน
ถ้าธรรมดา 190
อืม
อันนี้เป็นแบบ fast charge เนี่ย fast charge จะเป็น20วัตต์จะอยู่ที่390บาททุกอย่างมีมอก
อืม
ใช่แล้วก็มีประกันร้านให้ด้วยถ้ามีปัญหา
อ่า
อืม
ก็เอามาคืนได้เอามาเปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้ครับ
อืม ประกันให้ด้วย
ใช่มีประกันให้ด้วยไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะชำรุดหรือเสียหาย ใช่เอาไปปุ๊บถ้าแกะออกมันมีปัญหาเอามาเปลี่ยนได้เลยแต่ปกติแล้วเราจะให้
อืม
test อยู่ที่หน้าร้านอยู่แล้วใช่
เทสก่อนครั้งแรก
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
มีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนกันตรงนี้แหละ
ถูกต้อง
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้
ฟังนู้นเคส
ตัวนี้เป็นเคสมือถือ Android ร้อยเดียวค่ะ คือทุกชิ้นหนูบรรจงเลือกมาก
บรรจง
ใช่เพราะว่า
<laughs> ไปหาสรรหามาเอง
ใช่ค่ะคือเลือกเองทุกชิ้นไม่ใช่แบบว่าอะไรคือเราเลือกตั้งใจเลือกทุกชิ้นเลยแล้วก็แค่ร้อยเดียว
อืม แค่ร้อยเดียว
ใช่ พวกนี้ตั้งใจเลือกทุกชิ้นเลยร้อยเดียวฟิล์มก็ร้อยเดียวค่ะฟิล์มกันกระแทกกันแตก
ครับ
ใช่พวก iPhone 17 ยังไม่ออกแต่เคสหนูมาแล้วนะคะ
หืม
<laughs> เคสไอตระกูล17 มาแล้วนะคะ
จริงอะ
ใช่
ของแท้เลย
มาแล้วมาแล้วเอามารอแล้ว
<laughs> แต่ว่าตีก็เตรียมทำไว้คอยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเตรียม
ใช่
ตอนนี้มีสูงสุด 16ใช่ไหม
ทั้งฟิล์มทั้งเคส ใช่ค่ะตอนนี้เริ่มต้นที่16ค่ะอาจารย์
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
ก็มีอะไรเพิ่มมึงครูก็ไม่รู้จะถามอะไรก็ไม่ค่อยสันทัด
ก็ ร้านเปิดทุกวันเนาะ
อ่ะ อย่างหนึ่งก็คือที่เรารู้สึกว่าสำคัญของร้านเราก็คือสินค้ามือสองของที่ร้านนะคะเราจะประกันให้ทุกอาการค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ถ้ามีปัญหาสามารถเอาเครื่องมาคืนแล้วรับเงินคืนได้ค่ะแต่ก็จะมีเงื่อนไขคือห้ามทำตกนะห้ามทำตกน้ำตกกระแทกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ใช่
ก็คือไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองจะมีประกันให้ทั้งหมดก็คือสบายใจได้ค่ะ
อืม ใช่
อืม
ใช่
ให้ลูกค้าสบายใจได้เลยอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วถ้าอย่างเป็น iPhone iPad อะค่ะมือสองของที่ร้านจะเป็นเครื่องแท้ศูนย์เท่านั้นจะไม่มี refurb ค่ะสบายใจได้เราจะมีมาตรการการตรวจเช็คการรับซื้อประมาณ20-30รายการนะคะก็คือตรวจค่อนข้างละเอียดแต่ว่าถ้ามีปัญหาก็ประกันให้ได้ค่ะ
อืม อืม
ประมาณนี้
แสดงว่าเราเจ้าของอยู่ตลอด
อ่าใช่ค่ะแล้วก็จะมีเด็กที่ร้าน
เนาะ อีกตลาดอยู่ด้วยแต่
พนักงานที่ร้านใช่
พี่น้องอะไรนะ
ตาค่ะ
น้องตาที่อยู่ตลอดดูแลทั่วๆไป
ใช่ค่ะก็คือ
ใช่
ก็มีปัญหาอะไร
มีปัญหามาที่ร้านได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตาม
ครับ มีอยู่สองฝั่งเนาะ
ใช่
สามารถอยู่ตรงข้ามกันครับ
สองฝั่ง ใช่ฝั่งไหนว่างเข้าฝั่งนั้นได้เลยหรือชอบฝั่งไหนเข้าฝั่งนั้นได้เลยเย็นทั้งสองฝั่ง <laughs> เข้ามานั่งคุยเฉยๆก็ได้ใช่ครับ
ใช่ มาดูยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะมาดู
ใช่
ครับ
ได้ถามราคาไว้ก่อน
อืม
หรือมีปัญหาอะไรอยากจะเข้ามาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาได้เลยไม่คิดตังค์เลย
ได้ ใช่
อืม
ใช่เล็กๆน้อยๆเราก็จะไม่ได้คิด
นะครับเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้คิดตังค์เลยเพราะว่ามันไม่มีต้นทุนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เราก็เป็นเหมือนช่วยไปค่ะ
ใช่ ใช่
อืม
อยู่นี่
อ่ะฝากร้านครับ
ค่ะร้านดีดีโฟนนะคะถ้าสาขาอำเภอโนนสูงจะมี2ร้านนะคะก็คือจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับเทศบาลโนนสูงแล้วก็ฝั่งตรงข้ามค่ะปักหมุดมาง่ายๆเลยนะคะปักมาที่เทศบาลโนนสูงก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันอยู่แล้วมันหาง่ายค่ะ
ใช่
ใช่
อืม
มาเจอเทศบาลก็เจอทีดีโฟนแน่นอน
แล้วก็จะมีเพจร้านนะคะเดี๋ยวนะคะ
โชว์หน่อย
อืมขอ
หรือถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้
ได้ครับเพจโอเค
แบบนี้นะคะ
จะได้ถ่ายรูปเพจไว้ อันนี้เพจชื่อว่าไงครับ
เพจทีดีโฟนผ่อนมือถือโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาอาจารย์อย่าเพิ่งค่ะ
TD Phone 3
ค่ะก็มีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆนะคะที่มาจากเพจนานาสาระนะคะถ้าเข้ามาที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากเพจนานาสาระนะคะเราก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาให้นะคะ 50% นะคะสำหรับ
สำหรับติดฟิล์ม
ติดฟิล์มค่ะอย่างเช่น100ก็จะเหลือ50
ใช่
200ก็จะเหลือ100เดียวค่ะ
ใช่
ใช่
ครับ
แค่บอกว่ามาจากนานาสาระของอาจารย์คงศักดิ์ติดตามนานาสาระดูนานาสาระมาเห็นคลิปมัน
<laughs> ใช่
on air นะมาบอกร้านเลยนี่
ใช่ค่ะลดราคาให้เลย
ลดราคาติดฟิล์มให้เลย 50% โอเคถึง
โอเค ครับ
ถึงสิ้นเดือนค่ะ
โอเคสิ้นเดือนนี้
นี่เดือนไหน
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
31 กรกฎาคม
ใช่เดือนกรกฎาคมมาได้เลยครับโอเค
31 กรกฎาคมค่ะ
แล้วก็มา มาให้กำลังใจพี่น้องเองครับ ก็ตอนนี้เป็นร้านเปิดใหม่ครับ มีชื่อร้านเดียวคือร้าน ทีดีโฟน นะครับแต่มี2สาขาตรงข้ามกันอยู่ที่เทศบาลโนนสูงครับ
ใช่
เทศบาลโนนสูงนะครับก็มาเปิดทุกวันเนาะเปิดตั้งแต่
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
เปิดทุกวันไหม
โดยปกติจะหยุดวันเสาร์ค่ะอาจารย์แต่ว่าบางเสาร์ก็เปิดให้บริการตามปกติก็โทรมาถามก่อนก็ได้ค่ะ
หยุดวันเสาร์ เบอร์อะไรครับเบอร์
0964204065 หรือทักมาทางเพจก็ได้ค่ะ
เพจเนาะชื่อว่าเพจ
เพจทีดีโฟนผ่อนมือถืออำเภอโนนสูงค่ะ
ครับโอเคครับก็ ประมาณนี้แหละครับสนใจก็มาหามาโทรมาคุยกันครับ
ครับ
ของถูกครับของแท้
ฝากทีดีโฟนด้วยนะคร
ของถูก ขัองถูกเลยของแท้ครับสวัสดี
บ
ได้
ครับ
<laughs>